สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วีเอ็นพี Market ช่อง YouTube ที่นำเรื่องราวเกี่ยวกับตลาด มาฝากท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่บนสะพานลอยย่านบางกะปิ เดี๋ยวคลิปนี้จะพามาเดินดูตลาดบางกะปินะครับ มาดูซิว่าราคาค้านะครับ ที่เขาจำหน่าย มีราคาเป็นอย่างไรบ้างนะ ผมจะพาเดินตั้งแต่ช่วงศูนย์การค้าพันทิพย์พลาซ่านะครับ ไปจนถึงแถวตรงข้ามกับศูนย์การค้า the mall บนถนนลาดพร้าวตรงนี้นะครับ ก็จะมีการขายสินค้าส่วนมากก็เป็นผักกับผลไม้ เดี๋ยวเราเดินดูนะครับ ว่าราคาตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะ ตรงนี้ก็เป็นซอยศูนย์การค้าพันทิพย์พลาซ่า มาเจอแล้วนะครับ นี่ก็เป็นพวกมะม่วงนะ เดี๋ยวยังไงเลยไปก่อน ก็เป็นริมทางเท้านะครับ ต่อไปก็จะมีรถไฟฟ้ามาวิ่งนะ เราก็สามารถจะมาซื้อของง่ายๆเลยนะ ตรงนี้ก็ขายทุเรียนนะครับ มี100ด้วย บางจังหวะผมอาจจะเลยไปก่อนนะ ก็ขายเงาะนะครับ แกะให้ดูเลยนะ20 บาท บางจังหวะอาจจะจอดไม่ได้นะครับ เพราะว่าบางที คนก็เดินอยู่นะครับ ตรงนี้เป็นทางเท้าก็ดันนะ ก็ดันผม เอามาเจอแล้วครับ ตรงนี้ โอ้โหปลาทูตัวใหญ่มากเลยนะ70 บาท แล้วก็มี50 บาท นะครับ ตัวธรรมดาก็มีนะ พวก25 30ผลไม้เยอะมากเอ้ย เจอน้ำด้วยนะ เดี๋ยวผมสั่งน้ำก่อนนะ ขวดละ10 บาทนะครับ ก็ พยายามจะคุยกับแม่ค้าเหมือนกันนะ มองอยู่ แต่ว่ารู้สึกว่าแม่ค้าเขาจะไม่คุยกับผมนะ
น้ำเก๊กฮวย นี่ป่ะ เก๊กฮวยป่ะ
ถ่ายคลิปไปนะครับ กินน้ำไปเลยนะหิวน้ำแล้วนะครับ เก๊กฮวย อันนี้ก็เป็น ขวด10 บาท จัดไป ได้มีแรงเดินต่อ ครับแทรกเข้ามา เอาลิ้นจี่นะเลือกได้จ้าโลละ20โอ้ทุเรียนมี140นะ มะม่วง20ส้มโลละ35นี่มังคุดนะครับโลละ15แต่ละร้านราคาไม่เท่ากันนะเราก็เดินดูนะครับ ของขายไม่เหมือนกันวันนี้มาเจอเงาะ15 บาทผมชอบมากเลยนะ แต่การที่จะถือกลับบ้านเนี่ยลำบากนะครับ จริงๆอยากซื้อนะไกลมากเลย ส้มนี่ก็20 บาท โอ้ยน้ำผึ้งหวานด้วยนะ วันนี้มาเจอมังคุดนะครับแกะให้ดูเลยชิมได้ โล20 2 โล35ลองได้เลยนะแกะเลยนะครับ ชิมดูนะหวานไม่หวานเนี่ยเรารู้เลยนะครับไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไร นี่ขายหมอนทองด้วยอันนี้ลูกละ100ดักแด้40ฝรั่งก็เยอะนะครับโลละ20เลือกได้นะครับเลือกได้เลยนะเราก็หยิบดูนะครับ ลิ้นจี่ก็มีนะครับลิ้นจี่20 บาท เป็นพวงนะอันนี้ก็ขาย หมอนทอง เจ้านี้ขายฝรั่งนะครับมี2ราคานะมี30กับ20เพราะไซส์ไม่เท่ากัน นะครับตรงนี้ด้านขวานี่ก็เป็นตลาด123นะครับ ตลาดลาดพร้าว123ก็มี ของขายพวกหมูผักอะไรเต็มเลยนะครับตอนนี้ผมมาเดินแถวริมถนนแล้วกันนะครับเพื่อโอ้โหตรงถนนนี่ก็เยอะแล้ว เฉพาะริมทางเดินนี่ก็ เยอะมากนะครับแต่ว่าโดยมากจะเป็นพวกผักกับผลไม้ อันนี้มังคุด โลละ15อันนี้ก็เป็นแตงโม มีผ่าให้ดูด้วยนะโชว์กันไปเลยลูกละ40 บาท อันนี้แบบง่ายๆเลยทุเรียนนะครับ เราอาจจะไม่ กินเป็นลูกนะเราก็ ใส่ตู้เย็นนะครับซื้อแบบเป็นเนี่ยถาดๆเนี่ย มะพร้าวเผา10 บาท15 บาท เจอลิ้นจี่แล้วอันนี้25 บาท ฝรั่งเนี่ยมีตั้งแต่15ค่ะ20เยอะนะครับ แล้วก็ลิ้นจี่ก็มี20 25มังคุดก็มี15ถึง20อันนี้เป็นซอยลาดพร้าว121นี่ก็ขายหลายๆอย่างนะครับ กะละมังถังหม้อขัน ที่ตัดเล็บ เครื่องคิดเลข พวกถ่านไฟฉายก็มี ทางเดินอาจจะแคบนะครับบางจังหวะก็ต้องมีเบรกนะเพราะว่า ดูแล้วสวนไม่ได้เลยนะครับเดินได้ทางเดียว ร้านค้านี่แน่นเลย ตรงนี้มาเจอนะครับมะกรูด10 บาทนะ ขายเป็นเนี่ยนะครับ ตะกร้านะ10 บาทมะนาว20น้อยหนา45 บาท ส้ม20แก้วมังกรโลละ20 บาท ก็ผักผลไม้ถูกๆนะครับโล20 30เยอะเลย ราคาไม่แพงตลาดบางกะปิ รถไฟฟ้ามานะครับหลายท่านก็มาต่อรถตรงนี้นะก็เดินแวะซื้อ อาหารการกินผักผลไม้ราคาถูกๆตอนนี้ผมก็เดินมาเรื่อยๆมาทาง ช่วงศูนย์การค้า the mall นะครับอันนี้ก็ใกล้ the mall แล้วก็มีพวกเสื้อผ้า นะครับนี่กางเกงก็มีใส่เล่นนะพวกขาสั้น39 59กางเกงยีนก็มีสำหรับคุณผู้หญิงคุณผู้ชาย เกงยีนก็ตัวละ100 บาทนะครับ นี่ขายรองเท้าเยอะเลยนะครับ มีรองเท้าเด็กก็มีนะ79 บาท รองเท้าเด็กรองเท้าผู้ใหญ่ นะครับอันนี้79 บาท เนี่ย79เท่ากันอันนี้ของเด็ก ช่วงนี้เศรษฐกิจก็เริ่มจะฟื้นตัวนะครับพ่อค้าแม่ค้า ก็ลดราคากันน่าดูเลยสินค้านะครับเพื่อให้ขายได้ก็จะได้อยู่กันได้ ก็นำมาฝากกันนะครับ ก็เป็นตลาดในย่านบางกะปิ ในโซนผลไม้ซะเยอะนะครับก็มีบางส่วนที่ขายเสื้อผ้า ก็แวะเวียนเข้ามาดูได้ ตอนนี้ผมมานี่ก็ช่วงเย็นนะครับวันนี้ฟ้ามืดหน่อยนะจริงๆก็ประมาณ6 โมงเย็นนะครับจริงๆก็ยังพอมีแดดนะแต่วันนี้มีฝนเข้ามา ฟ้าก็เลยดูมืดๆก็นำมาฝากกันนะครับ ตลาดบางกะปิ บริเวณทางเท้าริมถนนลาดพร้าวขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกับ วีเอ็นพี Market เรื่องราวเกี่ยวกับตลาด ได้ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ